สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนวิธีการใช้ Google Slide นะคะ หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Google Slide มาไว้ในมือถือแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่โปรแกรมค่ะ ก่อนที่จะเริ่มใช้โปรแกรมนะคะ นักเรียนจะต้องมีการลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ ในที่นี้คุณครูก็ได้ลงชื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าต่างของหน้าจอนะคะ ก็จะปรากฏไฟล์ของเราหรืออาจจะเป็นไฟล์ของคนอื่นที่เราเคยเปิดดูนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกดูย้อนหลังได้นะคะ ในที่นี้นะคะให้นักเรียนกดไปที่เครื่องหมายบวก อยู่ที่มุมล่างขวาของหน้าจอค่ะ จะขึ้นเมนูมาให้สองอย่างก็คือเลือกเทมเพลตแล้วก็งานนำเสนอใหม่นะคะ การที่เราเลือกเทมเพลตก็คือจะเป็นการที่เราเอา pattern ที่เขาได้สร้างมาไว้นะคะ มาใช้ในการแก้ไขงานของเรานะคะ หรืออาจจะเป็นการสร้างงานนำเสนอใหม่ แสดงว่าหน้าหน้าที่เราจะใช้งานก็จะเป็นหน้าเปล่าๆที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะคะ ในที่นี้คุณครูอยากให้เราเลือกไปที่เลือกเทมเพลตนะคะ คราวนี้ก็จะขึ้นเทมเพลตมาให้เรานะคะ เราก็เลือกในสิ่งที่ที่เราสนใจนะคะ ฉะนั้นเทมเพลตที่เขานำเสนอมาตรงนี้ก็คือใช้งานฟรีหมดเลยนะคะ เราสามารถเลือกแบบไหนก็ได้ที่ที่เราชอบนะคะ อ่าโอเค สมมุติว่าคุณครูอยากนำเสนอเกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะ อาจจะไปเที่ยวมานะคะว่าเราอยากนำเสนอให้เพื่อนของเราได้ได้รับรับรู้นะคะ แล้วก็ได้ดูนะคะ มันใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ในเทมเพลตตรงนี้แต่ละเทมเพลตก็จะมีหน้าที่มันไม่เท่ากันนะคะ อย่างเทมเพลตเนี้ยก็จะมีทั้งหมด สิบ หน้าด้วยกัน เราสามารถลบหรือว่าเพิ่มหน้าได้นะคะอ่าสมมุติว่าเราต้องการแก้ไขหน้าที่หนึ่งนะคะ หน้าที่หนึ่งก็คือหน้านี้นะคะ รูปภาพ นักเรียนก็คลิกที่รูปภาพไอของสไลด์ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่แก้ไขสไลด์ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราเลือก แล้วก็สามารถคลิกที่รูปนะคะ สมมติว่าเรามีรูปภาพในโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเนาะ เราก็ไปที่ปุ่มปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีการให้เลือกว่าเราต้องการที่จะถ่ายภาพตอนนี้ไหม หรือว่าเลือกจากแกลเลอรี่ที่เราเคยถ่ายไว้แล้วนะคะ ในที่นี้คุณครูก็จะเลือกจากแกลเลอรี่นะ มันก็จะขึ้นงานล่าสุดนะคะ ให้เราดูนะะคุณครูเลือกภาพนี้แล้วกันนะคะ อืม มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ รูปที่สองก็สามารถเลือกได้นะคะ โดยการทำวิธีเดียวกันนะคะสมมติว่าคุณครูเลือกเป็นภาพนี้ นะคะ อันนี้ก็คือทดทดลองให้พวกเราได้ได้เห็นเฉยๆนะคะ อาจจะไม่ใช่รูปจริงๆนะคะบังเอิญเครื่องเครื่องครูมันมีแต่รูปแบบนี้นะคะ อ่ะโอเคแล้วเพิ่มรูปเสร็จนะคะ แน่นอนแหละเราก็ต้องแก้ไขข้อความให้เป็นข้อความของเรานะคะ ในที่นี้เราก็สามารถที่จะลบเอาข้อความของเขาออกนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นข้อความของเรานะคะ อ่า สมมติว่าคุณครูไปทริป ทะเล อย่างนี้นะคะ คุณครูก็พิมพ์ประมาณนี้เนาะ อาจจะเป็น ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะคะอืม เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้เนาะ อาจจะเป็น อของ นางสาวปาริชาติแบบนี้เป็นต้นอันนี้ตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะในที่นี้ตัวหนังสือหนังสือของเราเราสามารถที่จะเพิ่มความหนานะคะหรืออาจจะเป็นการแก้ไขสีตัวอักษรนะคะให้มันสวยงามนะคะ ได้หมดเลยเนาะลองเล่นดูแล้วกันนะคะตรงนี้นะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งหน้าคราวนี้นักเรียนสังเกตด้านล่างนะคะมันก็จะขึ้นเป็นสไลด์มาให้เลยเนาะซึ่งในที่นี้มันก็จะมีสิบสไลด์ด้วยกันนะคะนักเรียนอยากแก้ไขหน้าไหนนักเรียนก็คลิกที่หน้านั้น กรณีที่เรารู้สึกว่าสิบ สิบหน้ามันมันน้อยไปนะคะนักเรียนก็สามารถกดที่เครื่องหมาย บวกนะคะเป็นการเพิ่มหน้าสไลด์ เพิ่มหน้าสไลด์นะสมมติว่าคุณครูเพิ่มอีกนะคะมันก็จะเป็นการเพิ่มเพิ่มสไลด์ให้เราเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นหน้าที่สิบเอ็ด แบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะโอเคคราวนี้ในกรณีที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมีการแบ่งปันแบ่งปันไฟล์ก่อนแบ่งปันไฟล์นะคะโดยการไปที่รูปคนนะคะแล้วก็เพิ่มเพิ่มคนนะคะในที่นี้ก็คือเพิ่มอีเมลของคุณครูเข้าไปนะ อันนี้ พิมพ์ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ อ่าคำว่า editor คืออะไรหมายความว่าสามารถที่จะเข้าไปดูและแก้ไขได้นะคะถ้าเกิดเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านตรงนี้แสดงว่าดูได้เฉยๆนะทำอะไรไม่ได้นะคะในที่นี้คุณครูอยากให้เราตั้งค่าเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะก็คือคุณครูไม่ไม่ไม่อยากแก้ไขอะไรแล้วนะคะอยากเข้าไปดูเฉยๆเนาะแล้วก็ไปที่ผู้มีสิทธิ์อ่านนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ มีการเพิ่มข้อความอะไรไหม ถ้ามีก็พิมพ์นะคะ อืม คราวนี้ กดส่งนะคะ เสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็สามารถที่จะดูได้ ประมาณนี้แล้วกันนะคะโอเควันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ